สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Wow Amazing Plus นั่นเองนะฮะ
ว้าว Amazing Plus ค่ะ
โอ้ดูท่าเราแปลกๆกันนะวันนี้นะฮะ
ใช่ก็เรานั่งอยู่ในรถไงเราก็แบบว่าเหมือนคนกระป๋องนิดนึงแบบว่าไม่สามารถจะ
ใช่เลยครับผม
เป็นนางพญาหงส์แหวกว่ายอย่างนี้ได้อะ
อ่ะก่อนอื่นเลยนะผมเราอยู่ที่รถรางนะครับเราอยู่กันที่เมืองลำพูนนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็น
ค่ะ ใช่แล้วเขาไม่เรียกว่าเขาไม่เรียกว่าจังหวัดลำพูนนะที่นี่เขาต้องเรียกว่าเมืองลำพูนเจ้า
อ่า ใช่เลยครับผมอ่ะยังไงก็แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเรานะผมจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าท่านนะครับ
ที่สุดยอดมากเลย
ถูกต้องเราใช้คำว่าท่านเลยแล้วกัน
ใช่ท่านท่านนายก
นะผมนะครับผม ใช่ท่านคือท่านนายกนะครับผมเป็นนายกเทศมนตรีของจังหวัดอ่าของเมืองลำพูนนี้แห่งนี้นั่นเอง
แต่จะเป็นใครอะไรยังไงนั้น
นะครับผมอ่ะปกติเราบอกไปเลยก็ได้นะ
เอาเหรอจะบอกเลยเหรอไม่เซอร์ไพรส์แต่เราจะเป็นใครอะไรยังไงนั้นแล้วก็จะมาพูดอะไรแนะนำอะไรเป็นไกด์นำทางให้เรายังไงเนี่ยเราต้องติดตามชมหลังจากเพลงนี้ค่ะ
ไม่เซอร์ไพรส์เหรอ อ่ะ ครับผม ครับผมกันเดี๋ยวเจอกันครับ
จ้า
ผมเป็นอย่างนี้อย่างที่เป็น ก็มีแต่ยอมแต่ยอมเรื่อยมา เหมือนมันเป็นเรื่องธรรมดา ที่คุณก็คงไม่เคยรับรู้ ไม่เคยจะสนใจใครจะมองว่าไง ไม่อยากจะรับฟังจะเป็นคำพูดของใครขอเพียงได้เห็นกันรักกันใกล้กันก็ดีแล้ว แล้วทำไมแอบไปมีใครอีกมากมาย ถามที่ไรก็บอกทุกครั้งไม่มีอะไร อย่าไปไหนไม่อยากเอาตัวไปวุ่นวายจะขอ bye bye ดีกว่า จะขอ bye bye ดีกว่า ผมเป็นอย่างนี้คงไม่พอ ไม่พอจะทำให้คุณเห็นใจ เห็นมีให้เลือกอีกเยอะไป สักคนที่คุณก็คงจะเจอ ไม่ใช่คนสำคัญคงต้องยอมรับมัน ไม่อยากบังคับใครมันไม่มีใจให้กันไม่แค้นเคืองไม่ถือโกรธโทษกันช่างมันไม่เอาอีกแล้ว เสียเวลาไม่ต้องมามัวอธิบาย เสียเวลาไม่ต้องมาทำว่ายังห่วงใย เรื่องมันใหญ่มันเกินแค่คำว่าเสียใจให้แล้วแล้วไปดีกว่า ให้แล้วแล้วไปดีกว่า ไม่ใช่คนสำคัญคงต้องยอมรับมัน ไม่อยากบังคับใครมันไม่มีใจให้กันไม่แค้นเคืองไม่ถือโกรธโทษกันช่างมันไม่เอาอีกแล้ว No เสียเวลาไม่ต้องมามัวอธิบาย เสียเวลาไม่ต้องมาทำว่ายังห่วงใย เรื่องมันใหญ่มันเกินแค่คำว่าเสียใจให้แล้วแล้วไปดีกว่า ให้แล้วแล้วไปดีกว่า เสียเวลาไม่ต้องมามัวอธิบาย เสียเวลาไม่ต้องมาทำว่ายังห่วงใย เรื่องมันใหญ่มันเกินแค่คำว่าเสียใจให้แล้วแล้วไปดีกว่า ให้แล้วแล้วไปดีกว่า
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะนาก็อยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ กับไกด์พิเศษคนพิเศษของเราในวันนี้นี่เอง
ใช่เลยครับผมซึ่งเราเคยบอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะฮะว่าวันนี้นะผมเราจะได้รับพิแขกได้รับเกียรตินะครับผมจากแขกพิเศษ
ค่ะ อ่ะ ได้รับ จ้ะ
กับแขกพิเศษของเรานั่นเองนะผม
ใช่แล้ว
สวัสดีนะครับผมท่านนายกนะฮะท่านนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประพัฒน์ผู้เจริญนั่นเองนะผม
ใช่แล้ว
ครับผม
เราจะขอเรียกสั้นๆว่าท่านนายกแล้วกัน
ครับบอกนายกบุญนะครับพี่น้องประชาชนชาวลำพูนจะเรียกบอกนายกบุญ
ง่ายๆดีนะฮะ ท่านนายก อ๋อนะครับผม
ครับ ครับ
ตอนนี้นะผมเราทั้งสองคนนะผมทั้งสามคนแล้วกันนะผมก็อยู่อยู่ที่ด้านหลังนี้เป็นพระ
เนี่ย
พระธาตุหริภุญชัย
ธาตุหริภุญชัยนั่นเองนะผมซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นของคู่บ้านคู่เมืองกับเมืองลำพูนแห่งนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธาตุหริภุญชัยนั้นเป็นหนึ่งในแปดของประเทศที่ได้รับน้ำพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ
อ่า
ทุกปีทำกัน้มาส่ง
นั่นเอง
โอ้
น้ำพระธาตุแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ครับผม
คู่บ้านคู่เมืองของเมืองหริภุญชัย
ค่ะ
โอ้
เมืองลำพูนเรา
คนยองหรือไทยยอง ชาติพันธุ์ที่ใช้เรียกกลุ่มคนเชื้อสายไทลื้อที่ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณเมืองยอง ซึ่งปัจจุบันอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของรัฐฉานในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา แต่ในสมัยโบราณ เมืองยองมีขอบเขตขันอยู่ในดินแดนแคว้นสิบสองปันนา มณฑลยูนนาน ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน มีชื่อในภาษาบาลีว่า มหิยังคนคร หรือมหิยังคณะ แต่บรรพชนคนเมืองยองเรียกกันว่า เจงจ้าง ซึ่งหมายถึงเมืองเชียงช้าง เนื่องจากศาสนาพุทธนิกายมหิยังคณะ ที่ชาวยองรับมาจากสายลังกาวงนั้น นิยมทำรูปช้างล้อมรอบองค์สถูป และเรียกตัวเองว่า ไตเมืองยอง อันหมายถึงคนเมืองยองนั่นเอง บรรพชนคนยองได้อพยพเข้ามาในประเทศไทยหลายครั้งหลายครา ดังมีหลักฐานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง พระเจ้ากาวิละ ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนผู้ครองนครเชียงใหม่ยุคเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมืองได้ยกกองทัพเมืองเชียงใหม่ไปกวาดต้อนไพร่พลจากเมืองยอง เมืองยู เมืองหลวย เมืองเชียงตุง เพื่อมาฟื้นฟูเมืองที่รกร้างว่างเปล่าในล้านนา แต่การกวาดต้อนในครั้งนั้น เมืองยองไม่ยอมจำนน พระเจ้ากาวิละจึงให้เจ้าอุปราช ธรรมลังกา และเจ้าบุรีรัตน์ คำฟั่น นำกำลังทหารร่วมหนึ่งหมื่นนาย ยกทัพเข้าตีเมืองยองและได้กวาดต้อนบรรพชนคนยองให้อพยพไปตั้งถิ่นฐานครั้งใหญ่ในเมืองลำพูน แต่ด้วยขณะนั้นเมืองลำพูนเป็นเมืองร้าง เพราะไข้ทรพิษระบาดอย่างหนัก ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ไม่มีใครอยากอพยพไปอยู่เมืองลำพูน พระเจ้ากาวิละจึงออกอุบายประกาศว่า หากใครไม่ต้องการไปเมืองลำพูนให้โกนหัวปรากฏว่าชาวยองต่างพร้อมใจกันโกนหัวเป็นจำนวนมาก พระเจ้ากาวิละจึงได้ประกาศให้เกณฑ์พวกที่โกนหัวทั้งหมดไปเมืองลำพูน ด้วยทรงเล็งเห็นว่าเป็นพวกหัวอ่อน รักสงบ น่าจะปกครองได้ง่าย และปูนบำเหน็จให้พระบุรีรัตน์ พระอนุชาในพระเจ้ากาวิละ ซึ่งเป็นแม่ทัพนายกอง ที่มีบทบาทสำคัญในการชนะสงคราม ลงมาสร้างบ้านแปลงเมืองเป็นเจ้าผู้ครองนครลำพูน โดยให้นำไพร่พลจากเมืองเชียงใหม่ ห้าร้อย คน และให้เจ้าบุญมา พระอนุชาเป็นอุปราช นำไพร่พลจากเมืองลำปางอีก ห้าร้อย คน รวมทั้งให้พระยามหยางคบุรีเจ้าเมืองยอง พร้อมด้วยภรรยา บุตร ขุนนาง พระสงฆ์และไพร่พลจากเมืองยองที่มีประมาณกว่า หนึ่งหมื่น คน เดินทางมาตั้งถิ่นฐานยังเมืองลำพูนก่อตั้งเป็นชุมชน บริเวณฝั่งแม่น้ำกวงตรงข้ามกับเมืองลำพูน โดยผู้นำชุมชนจะนำไพร่พลของตัวเอง เลือกที่ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนด้วยความสมัครใจ โดยมักจะสร้างชุมชนอยู่บริเวณที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำเพื่อประโยชน์ในการเกษตรและเป็นแหล่งอาหาร ต่อมาชุมชนเหล่านี้ได้ขยายตัวกระจัดกระจายออกไปทางฝั่งแม่น้ำกวง บริเวณบ้านเวียงยอง บ้านตอง บ้านยู ทางฝั่งแม่น้ำปิง บริเวณบ้านริมปิง บ้านประตูป่า บ้านหลุก และทางฝั่งแม่น้ำทา บริเวณบ้านป่าสาง บ้านฉางข้าวน้อย บ้านแสม อีกทั้งยังกระจัดกระจายกันไปในหลายพื้นที่ จนเป็นพลเมืองหลักของนครลำพูน ดังปรากฏอยู่ในการจัดทำสัมมโนประชากรเมืองลำพูนเป็นครั้งแรก ในสมัยเจ้าอินทยงยศโชติเจ้าผู้ครองนครลำพูนลำดับที่ เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พบว่าประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คน ส่วนใหญ่สืบเชื้อสายมาจากบรรพชนที่อพยพมาจากเมืองยอง อีกทั้งยังเป็นประชากรหลักของเมืองลำพูนมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้
ครับผมครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้เราจะให้ท่านนายกนะผมเป็นเหมือนกับไกด์พิเศษ
นะครับ
พาพวกเรานะผมอย่างที่เราบอกนะว่ารายการของเราว้าวแค่ไหนดูแค่ไกด์รับเชิญพิเศษของเราก็พอ
ใช่แล้วที่ได้รับเกียรติขนาดนี้
แค่นี้ก็ว้าวมากแล้วนะผมถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมาจะให้ท่านนายกนะครับผมได้กล่าวสักนิดนึงถึงวัดพระธาตุแห่งนี้หรือว่าเมืองลำพูนแห่งนี้สักนิดนึงก่อนที่จะพาก่อนที่ท่านนายกนะผมจะพาเราทั้งสองคน
ใช่ ค่ะ
ไปว้าวตามที่ต่างๆดีกว่า
ครับต้องต้องทราบก่อนนะครับลำพูนเมืองไกด์ลายเป็นเมืองประวัติศาสตร์ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี
ค่ะ
นะครับสร้างโดยพระนางจามเทวีนะครับที่เป็นปฐมกษัตริย์ของเมืองลำพูน
อืม
อืม
ครับผม
นะครับผมคิดว่า
พระนางจามเทวีค่ะ
ครับผมซึ่งเป็นเมืองเก่าแล้วก็ปัจจุบันนั้นเมืองลำพูนนั้นก็เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดเมืองตามมติครม.ที่ได้เป็นเมืองเก่า
โอ
นะครับผมคิดว่า
้
เป็นเมืองเก่า
สิ่งที่คนลำพูนเนี่ยหรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆทั่วโลกเนี่ยยังไม่ทราบนะครับวันนี้อยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าเมืองลำพูนที่เป็นเมือง
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเนี่ยที่เกิดก่อนเชียงใหม่เชียงใหม่เจ็ดร้อยปีลำปางนะครับ
โอ้
อา
ที่เป็นเมืองแม่
ครับ
อา
โดยสร้างโดยพระนางจามเทวี
อืม
นะครับที่เป็นปฐมกษัตริย์ของเมืองลำพูนเรา
ครับผม
นะครับผมคิดว่าลำพูนมีวิถีชีวิตและก็สิ่งดีๆ
ค่ะ
อืม
หลายอย่างนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิถีชีวิตของผู้คน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
ผมครับผม
โดยเฉพาะเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีที่เราเห็นกันโดยเฉพาะผมคิดว่าท่านคงจะเห็นโคมที่ประดับประดานี้นี่คือโคมที่เราเสร็จจากงานประเพณี
อืม อา
ค่ะ
ลอยกระทง
ค่ะ
อ๋อ
ของเมืองหริภุญชัยเราครับผม
ครับผมครับผมเอาละครับผมในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเราเรียกน้ำย่อยกันพอสมควรแล้วล่ะถ้างั้นนะผม
อย่าให้เป็นการเสียเวลา
ใช่เลยถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเชิญให้ท่านนายกนะผมเป็นไกด์พิเศษนำทางพวกเรานะผมไปสู่
พระธาตุ
เมืองลำพูนเลยดีกว่า
อ่า
ครับ
นะ
ไปเลย
ผมเชิญกันเลยครับ
ครับเชิญเลยครับ
ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่ไหนครับผมท่านนายกครับ
วัดจามเทวีนะครับที่เป็นผู้สร้างเมืองลำพูนนะครับอันนี้เจดีย์สมัยกุกุดนะครับเอกลักษณ์ของจากลพบุรี นะครับแล้วก็สู่เมืองจามเทวี
อ๋อ
อืม
นะครับ
อืม
ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็ทางอัฐิของพระนางจามเทวี
ค่ะ
อ๋อ
ก็
ครับผม
อยู่ที่นี่ครับผม
อยู่ที่นี่ อ๋อ
โอ้สิ่งก่อสร้างนี้อยู่ประมาณมาประมาณกี่ปีแล้วฮะ
ครับ ก็ตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี
โอ้
นะครับก็
เป็นพัน
พันกว่าปี
เป็นพันปีแล้วค่ะ
ก็ ก็แล้วแต่ประวัติศาสตร์นะครับ
ครับแล้วแต่
นี่
แต่
ประวัติศาสตร์
คนสมัยโบราณ
แต่สิ่งที่
ค่ะ
คนโบราณ
ค่ะ
เขานับถือกันแล้วก็เป็นจุดที่พระนางจามเทวีมาทำพิธีที่นี่
ค่ะ
นะครับ
อืมครับผม
ก็ยัง ก็ยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้นะเป็น
แล้วแล้วแล้ว
ครับแต่ที่สำคัญที่สุดที่
พันปีแล้ว
ที่สำคัญ
นี่มี
มีอะไรครับ
อ่าเจดีย์ของครูบาศรีวิชัย
มีเจดีย์ของครูบาศรีวิชัยด้วย
ครับเป็นอัฐิที่ท่านอยู่ที่นี่
ครับผมครับผม
นะครับเพราะท่านเป็นคนลำพูนนะครับไม่ใช่อยู่ที่ดอยสุเทพนะ
อืม อ๋อฮะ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 
นะครับครับดอยสุเทพนั้นคือจำลองเพราะว่าท่านเป็นผู้ไปสร้างดอยสุเทพ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ครับ
แต่ท่านเกิดที่เมืองลำพูนที่บ้านปางแต่อัฐิท่าน
ท่านเกิดที่นี่ ครับผม อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
นี่เลย
นะครับ
อ
ครับผม
ครับผม
ค
า
พวกเรา
รูบาศรีวิชัย
มาถ้ามาวัดจามเทวีนี้ต้องมาสักการะสองอย่างคือเจดีย์กูกุของพระนางจามเทวี
ครับผม ครับผม
กับ ครูบาศรีวิชัย
ครับผมแล้วเราเราต้องขอหรืออะไรมีอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบเอ้ยเนี่ยถ้ามาที่นี่ขอสิ่งนี้จะสำเร็จลุล่วงหรือว่าขอแบบนี้จะดี
นะครับ ก็มันอยู่ที่จิตศรัทธา
โอ้ที่จิต
อา อยู่
ที่ถ้า
ศรัทธา
ที่จิตใช่
เรามีจิตศรัทธานั่นนะนะครับแล้วก็เราก็ขอในสิ่งที่เราศรัทธาเราต้องการนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของ
ครับผม อืม
ทุกคน
ของของทุกคนด้วยครับผมโอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะบูชาดีกว่าเนาะ
นะครับครับผม ครับ
ไป
ครับผมครับเอาไป
โอเคครับ
ไปกันเลย
ชมเลยครับครับ
ไป
เราจะว้าว เราจะว้าว เก็บกระเป๋า ไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไปตามความฝัน เพื่อเธอและฉัน จะได้ว้าวกับสิ่งที่มีความหมาย โลกจะได้เห็นความรักที่เดินทางไป บันทึกเรื่องราวลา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 ฉันขอสัญญา จะอยู่เคียงข้างเธอ ว้าว Amazing เราจะว้าว เราจะว้าว เก็บกระเป๋า ไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไปตามความฝัน เพื่อเธอและ
ครับตอนนี้ครับท่านนายกครับเราอยู่กันที่ตรงไหนครับผม
ตอนตอนนี้ผมก็พามาอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี
และแล้วเราก็ได้มาแล้ว
ผู้สร้างเมืองลำพูนนะครับเรามาแล้วแล้วก็ท่าน
ค่ะ
ครับผม
จะเห็นโคมเปล่าครับตอนนี้คือโคมที่
มีโค้งข้างหลัง
ชาวบ้าน
สวยมาก
ช่วยกันบริจาค
ค่ะอ๋อมีแต่คนบริจาค
นะครับเพราะว่าผมอยากให้มี ส่วนร่วมกัน
ค่ะ
ครับผมครับผม
ทั้งหมดนะครับเพื่อแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะมาขอพรแล้วก็บริจาคโคมแล้วก็เขียน
แล้ว
อ
ที่เป็นสิริม
อย่างนี้อย่างนี้
า
งคล
มีแบบ delay นิดนึงนะครับช้าช้าหน่อยได้ไหมฮะทันไหมฮะ
นั่นเอง
ต้องบอกตอนนี้ไม่ทันแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแต่แต่ก็จะบริจาคได้แต่โคมไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเทศกาลลอยกระทง
ผมไม่ทันเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ค่ะ
ของ
ครับผม
เมืองลำพูนเรานะครับซึ่งก็ยังหลงเหลือ ไว้เพราะว่าคิดว่าคงจะไว้ถึงห้าธันวา
โอ้
นะครับแล้วก็
ยาวถึงวันที่ห้าเลย
คิดว่าครับก็ปีนี้เป็นปีแรกที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมกัน
อะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าด้านในของอนุสาวรีย์พระจามเทวีเป็นอย่างไรค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับผมไปกันเลยครับเชิญครับ
ไปเลยครับ
เราจะว้าว เราจะว้าว เก็บกระเป๋า
โบราณสมัยราชวงศ์ถัง เขียนในพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหก เรียกดินแดนหริภุญชัยว่า อีหวัง ซึ่งหมายถึง รัฐที่มีผู้หญิงเป็นกษัตริย์ จามเทวีวงศ์ เป็นตำนานพงศาวดารเมืองหริภุญชัย เขียนขึ้นราวห้าร้อยปีก่อน โดยพระโพธิรังสี ปราชญ์ของล้านนา เมืองหริภุญชัยเป็นเมืองโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบสอง จนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ตำนานเรื่องพระนางจามเทวี เดินทางจากกรุงละโว้ ขึ้นมาสร้างแคว้นหริภุญชัย ได้รับการบอกเล่ามาตราบจนปัจจุบัน ชินกาลมาลีปกรณ์เล่าว่า ในพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสาม ฤาษีวาสุเทพได้สร้างเมืองหริภุญชัยขึ้นที่ริมแม่น้ำปิง แล้วส่งคนไปเชิญพระนางจามเทวี ราชธิดากษัตริย์จากละโว้มาปกครองเมือง พุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่ พระนางมีโอรสฝาแฝด องค์พี่ทรงพระนามว่ามหายศ องค์น้องทรงพระนามว่าอนันตยศ ต่อมา อิทธิพลศิลปะจากทวารวดีจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้แผ่เข้ามาด้วยในช่วงเดียวกันนี้ โดยมีอิทธิพลศิลปะมอญเข้ามาผสมผสานด้วย สถาปัตยกรรมสำคัญสมัยหริภุญชัยได้แก่ พระเจดีย์กู่กุด สร้างโดยพระเจ้าอนันตยศ พระราชโอรสของพระนางจามเทวี เพื่อบรรจุพระอัฐของพระราชมารดาของพระองค์ และพระบรมธาตุหริภุญชัย สร้างประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในสมัยพระเจ้าอาทิตยราช กษัตริย์องค์ที่ สามสิบสอง เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอโศกมหาราช ส่งสมณทูตมาเผยแพร่พระพุทธศาสนา ด้านประติมากรรม ได้พบชิ้นส่วนพระพุทธรูป พระพิมพ์ดินเผา กวางหมอบ และภาชนะดินเผา มีลายขูด ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของศิลปะหริภุญชัยสำหรับจารึกสมัยหริภุญชัย ได้สำรวจพบศิลาจารึกเจ็ดหลัก ภาษาที่ใช้เป็นภาษามอญโบราณผสมกับภาษาบาลี หริภุญชัยมีความสัมพันธ์อันดีกับเมืองโบราณต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเมืองลพบุรี แต่ต่อมาตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ได้มีสงครามระหว่างหริภุญชัยกับลพบุรีหลายครั้ง อันแสดงถึงความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปหริภุญชัยยังมีความสัมพันธ์กับชุมชนมอญในอาณาจักรพม่าอย่างแน่นแฟ้น จากชินกาลมาลีปกรณ์ได้กล่าวถึงการเกิดโรคระบาดในเมืองหริภุญชัย ในสมัยรัชกาลพระเจ้ากำพล ชาวเมืองหริภุญชัยต้องอพยพไปอยู่เมืองสุธรรมนคร และเมืองหงสาวดีของมอญเป็นเวลาถึงหกปีราชวงศ์จามเทวี ปกครองแคว้นหริภุญชัยสืบมาหลายร้อยปี จนถึงสมัยรัชกาลพญายีบา ก็ถูกพญามังรายแห่งแคว้นเงินยาง ยกกองทัพมาตีเมืองลำพูนได้ ในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า แคว้นหริภุญชัยจึงหมดอำนาจลง
เราจะว้าว เราจะว้าว เก็บกระเป๋าไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไปตามความฝัน เพื่อเธอและฉัน จะได้ว้าวกับสิ่งที่มีความหมาย โลกจะได้เห็นความรักที่เดินทางไป บันทึกเรื่องราวลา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 ฉันขอสัญญา จะอยู่เคียงข้างเธอ ว้าว Amazing เราจะว้าว เราจะว้าว เก็บกระเป๋า ไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไปตามความฝัน เพื่อเธอและฉัน จะได้ว้าวกับสิ่งที่มีความหมายโลกจะได้เห็นความรักที่เดินทางไป บันทึกเรื่องราวลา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  ฉันขอสัญญา จะอยู่เคียงข้างเธอ ว้าว Amazing เราจะว้าว เราจะว้าว เก็บกระเป๋า ไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไปตามความฝัน เพื่อเธอและฉัน จะได้ว้าวกับสิ่งที่มีความหมายโลกจะได้เห็นความรักที่เดินทางไป บันทึกเรื่องราวลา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  ฉันขอสัญญา